Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับผมเต้นณัฐนนท์ดวงสูงเนินครับ
สวัสดีครับผมอิงเจรศินอัศวกุลครับ
กลับมาอยู่กับรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้เป็นตอนของคุณอิงบ้างนะครับคุณอิงวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าครับ
อืม อืม เป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นผิวของดาวศุกร์
อือฮึ
เรารู้กันดีนะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์หิน
ครับ
แต่มันเป็นดาวเคราะห์หินที่ได้รับการศึกษาน้อยมากเลย เมื่อเทียบกับดาวอังคาร
อือฮึ
เราจะรู้ว่าไอ้ดาวอังคารมีนู่นมีนี่มีนั่นมีการติดตั้งเครื่องวัดแผ่นดินไหว
อ๋อใช่
อยู่บนนั้นด้วยเรารู้ว่าโครงสร้างภายในดาวอังคารหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
แบบค่อนข้างดี
ผมว่ามันขี้โกงอย่างหนึ่งก็คือดาวอังคารอะส่องจากโลกก็เห็นพื้นผิว
อืม ก็ถูกแต่ดาวศุกร์เนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
อืม <laughs> จริง
เอ่อชั้นบรรยากาศมันหนาแน่นมากจนกระทั่งแสงมันส่องไม่ถึง แต่ก็ยังดีครับที่เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า อินซา เนาะ Interferometric
Synthetic Aperture Radar นะครับผมชอบพูดชื่อมากมันยาว
ถูกต้อง <laughs> เป็นชื่อที่ยาวมาก
และเป็นการใช้ใช้ใช้คลื่นวิทยุที่มีความทะลุทะลวงสามารถที่จะไปวัดพื้นผิวเห็นภูมิประเทศอะไรต่างๆของมันได้
<laughs> ถูกต้อง แต่ประเด็นคือเราก็ทำแต่แค่นั้น
อือหือ
เหตุผลเพราะว่าอย่างแรกคือเราส่งยานลงไปลงจอดบนนั้นไม่ได้ โอเคมันก็ได้แหละแต่ว่ามันอยู่ได้หลักชั่วโมงอ่ะ
อืม มันทำได้
มันไม่ได้แบบว่าอยู่ได้หลักวันหลักเดือนหลักปีคือถ้าหลักวันหลักเดือนหลักปีเราก็อาจจะแบบว่า
เหมือนยานดาวอังคาร
เอ้ย สำรวจนู่นสำรวจนี่ได้เนอะ
อืมอืม
ถ่ายรูปได้มากกว่านี้
ครับ
นี่เราถ่ายได้แค่แบบห้าสิบนาทีก็เก่งละ
คือคือเราจะไม่ค่อยเห็นภาพบนพื้นผิวดาวศุกร์มากเท่าพื้นผิวดาวอังคาร
อืม
ภาพพื้นผิวดาวอังคารเรามีแบบโอ้โหเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านรูปด้วยซ้ำถ้ารวมจากที่กล้องอย่างแบบกล้องจากวงโคจรถ่ายลงมา แต่ภาพจากกล้องพื้นผิวดาวศุกร์อ่ะมันจะมีแค่แบบสามสี่ห้ารูปที่ไม่ชัด
ที่ไม่ชัดด้วย
ที่ไม่ชัด
อ่า
แล้วเพราะว่ามันตัวยานที่ถ่ายก็ตายไปแล้วนะ
แล้วทีนี้เราก็จะถามว่า อ้าว คุณเติ้ลคุณอิง แล้วภาพที่เราเวลาเสิร์ชคำว่าดาวศุกร์แล้วเราเห็นเป็นแบบพื้นผิวเนี่ย คือภาพอะไร
อ่า
เป็นภาพที่มาจากยานแมกเจลแลน
ครับ
มันใช้ อินซ่านี่แหละ
อือฮึ
<laughs> อินซ่าในการสร้างสังเคราะห์ตัวภาพพื้นผิวขึ้นมาเราเลยได้ภาพความละเอียดสูง
ครับ
สูงที่สุดที่เทคโนโลยีในยุค
อืม
แปดสิบ น่ะให้ได้
ครับ
ยานแมกเจลแลนนี่เทคโนโลยียุค แปดสิบ นะ
เออ
เป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นก่อนยุค Challenger อีก แค่ว่ามันถูกส่งหลังเพราะว่าหลังจากเห็นนะ
เออเออ
Challenger เฉยๆ
ใช่
ประมาณนั้นครับ ก็ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องงานวิจัยล่าสุดที่เขาพบว่าจริงๆแล้วบนดาวศุกร์เนี่ยก็มีกิจกรรมบนพื้นผิวที่เรียกว่าการหมุนเวียนรีไซเคิลของตัวเปลือกดาวเหมือนกับโลกเลย
อ่าครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้กันครับว่า เอ๊ะ แล้วเขาไปศึกษาได้ยังไง แล้วเขาคาดการณ์เรื่องนี้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ ตัวดาวศุกร์อ่ะมันถึงมีกระบวนการรีไซเคิลเปลือกเหมือนกับโลก
ครับ
อืม
อ่าดีครับคุณอิง
ในเมื่อเราไม่เห็นภาพของพื้นผิวผ่านการใช้แสงแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คืออย่างที่ผมพูดคือใช้อินซา
ครับ
จริงๆเรามีความพยายามในการถ่ายภาพพื้นผิวด้วยคลื่นวิทยุมานานละ อย่างเช่นโปรเจกต์ Pioneer Venus
อือฮึ
เราก็ใช้คลื่นวิทยุธรรมดาเรดาร์
ครับ
ฉายลงไปแล้วก็รอสะท้อนกลับมา หรือ Venera สิบห้า
อือฮึ ครับ
สิบสี่ สิบห้า พวกนี้เขาก็มีการใช้พยายามใช้อินซา ทำไมอะ
คือเขาจะบอกว่าคนเมื่อก่อนเขาเก่งเรื่องเรดาร์กันเนาะเพราะว่ามันใช้ในแบบการสงครามอะไรอย่างเงี้ย
โอเคถูกต้อง อ่าโซเวียตเขาก็ส่งเวเนราสิบสี่ สิบห้าสิบหก
อืม
สิบเจ็ด สิบแปดของเขาไปแต่ว่าถ่ายได้แค่ครึ่งดวง
ครับ
เพราะวงโคจรเขาปรับ
อือหือ
แบบที่เขาเป็นอะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบไม่ทำเหมือนตัวแมกเจลแลนที่แบบทั้งดวงแต่โดยรวมแล้วสุดท้ายเรามาได้ภาพความละเอียดสูงจริงๆคือยุคสมัยของยานแมกเจลแลน
อ่าอ่า อืม
ที่เราใช้มีทั้งอินซาแล้วเราก็มีมี altimeter ติดกับตัวยานไปด้วยดังนั้นข้อมูลที่เราได้อย่างแรกคือเราได้ทั้งตัวเรดาร์ว่า
ครับ
หน้าตาเป็นยังไงและเราได้ความสูงกลับมาด้วย
ครับ
ถึงแม้ความละเอียดมันจะต่ำ
อืม
เพราะว่าเทคโนโลยี
resolution ตอนนั้นมันไม่ได้ดีมาก
มันไม่ดีขนาดนั้นแต่มันเป็นข้อมูลความละเอียดสูงของพื้นผิวที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา
อือหือ
เราเจอภูเขาเราเจอหุบเหวเราเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นเราพบภูมิประเทศแปลกๆมากมายในตั้งแต่สมัยของตัวแมกเจลแลน
อืม ครับ
และถ้าไม่มีแมกเจลแลนผมบอกเลยว่าเราแทบไม่มีข้อมูลเลย พื้นผิวของดาวศุกร์ได้เลย
ดาวศุกร์เลย คือผมกำลังนั่งดู Google Map ดาวศุกร์อยู่แล้วก็ค้นพบว่ามันก็มีชื่อถูกตั้งตามที่ต่างๆตามหลุมนู่นหลุมนี่แอ่งนู่นแอ่งนี้คือมันก็มันก็มีชื่อภูเขาชื่ออะไรเหมือนแบบเหมือนดาวอังคารนั่นแหละแต่ว่ามันมันเป็นภาพที่แบบถูก process มาจากข้อมูลของอินซา
อืม เป็นข้อมูลที่ถูก process มาจาก InSAR อีกทีนึง ทีเนี้ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปตอนดาวพุธ คุณเต้นจำได้ไหมว่า
ครับ
เราจะเห็นภาพแบบภาพผ่าครึ่งหนึ่งของดาวเคราะห์ดวงนั้นดวงนี้นะบอกว่าถ้าเป็นดาวโลกเนี่ยมันมีเปลือกโลกมี mantle มีแก่นในแก่นนอกแต่ดาวดวงอื่นไม่มีแก่นแบบโลกมันมีโครงสร้างแบบนี้นี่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 เหมือนกับโลกข้อมูลพวกเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการไปลงจอด
อืมอืม ครับ อือหือ อ่าใช่
นี่ผมพูดไป มันเกิดจากการที่เราเอายานอะไปอยู่ใกล้แล้วก็ดูความหนาแน่นของมัน
อ่าฮะ
และเราดูความเฉื่อย
ครับ
ในการหมุนรอบตัวเองในการโคจรรอบดวงอาทิตย์
อ่าครับ
ว่าความเฉื่อยเหล่านั้นนะเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
ยังไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราใช้ gravitational anomaly ด้วยซ้ำนะ
อ่าฮะ
อ่ะเราดูพวกนี้ก็มี
ก็คือดู characteristic ของมันก่อนอันดับแรก
อืมจากความเฉื่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่ข้อมูลที่ดีเท่าไหร่หรอกผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืมคือปัจจัยที่ที่เกิดขึ้นคือการหมุนของดาวแต่ละดวงมันเกิดจากตอนที่มันคือกำเนิดขึ้นมาเนาะเออ
ใช่อย่างดาวศุกร์เนี่ยหมุนไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
อืม
คุณจะมาเอาแนวคิดแบบโลกมาใช้ก็ไม่ได้คือทุกวันนี้ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ผมอาจจะพูดแย่หน่อยแต่มันก็ค่อนข้าง make sense
ครับ
คือไอ้การที่คุณบอกว่าดาวศุกร์หน้าตาเป็นแบบนี้เปลือกหน้าตาแบบนี้แล้วมี mantle มีแก่นชั้นในที่เย็นตัวแล้วแบบนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เกิดจากการสั่งสมข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
อืม
เกี่ยวกับโลก
ครับอ๋อ
แต่การที่คุณเอาโมเดลโลกไปยัดใส่ดาวอีกดวงหนึ่งเลยเนี่ย
อ่ะ
มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเท่าไหร่สำหรับผมเพราะว่าสุดท้ายการที่คุณจะได้ข้อมูลที่ดีจริงๆมันควรทำเหมือนกับดาวอังคารคือคุณไปตั้งตัว
ใช่
เครื่องวัดแผ่นดินไหวบนนั้น เพื่อที่จะได้รู้ว่าโอเคเปลือกมันหน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตามันตายไปแล้วมีโครงสร้างแบบนี้อุณหภูมิในการถ่ายเทความร้อนเท่านี้การสูญเสียอุณหภูมิเท่านี้แบบนี้
อืม
วิธีนี้จะถูกต้อง
อือหือ
ดังนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้เกี่ยวกับดาวศุกร์คืออะไร คือดูมันจากอวกาศด้วย InSAR อย่างเดียว โดยเราสงสัยมานานแล้วแหละว่าจริงๆแล้วดาวศุกร์เนี่ยมันมีภูเขาไฟนะคุณ ภูเขาไฟระเบิดมีการไหลของลาวา แล้วเราก็เห็นว่ามันมีแผ่นดินไหวด้วย
ครับ
จากข้อมูลของ InSAR ที่มาจากตัวแมกเจลแลนเนี่ยแหละ
อืม
ที่เราพบว่ามันมีหินบางก้อนเนี่ยมันหล่นออกจากพื้นที่เดิมที่มันมีอยู่
อืม
ก้อนมันใหญ่มากจนกระทั่ง
อ๋อใช่
ก้อนมันใหญ่มากจนกระทั่งเรดาร์มันถ่ายได้อะ
ก็ต้อง ก็ต้องมีอะไรไปแบบไปทำให้มันขยับเออ
ใช่ถูกต้อง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงไม่มีสิ่งมีชีวิตบนนั้น
<laughs> ไปย้ายก้อนหิน
ไปย้ายก้อนหินอะไรอย่างเงี้ย
มาทำพีระมิด
อ่าไปทำพีระมิดมันไม่มีทางหรอกดังนั้น
มันต้องมี extreme event อะไรบางอย่าง
ถูกต้องแปลว่าบนนั้นต้องมี
อืม
extreme event อย่างเช่นแผ่นดินไหว
อืม
ภูเขาไฟระเบิด
เออ
อะไรบางอย่างที่ไหมก้อนหินก้อนนึงกระเด็นออกจากที่เดิมได้โอเคนะแล้วเราก็พยายามศึกษาข้อมูลหลายๆอย่าง
ครับ
เกี่ยวกับดาวศุกร์
อือหือ
ผ่านด้วยแมกเจลแลนแต่มันยากครับตรงที่ว่าอย่างแรกคือเงินทุนส่วนมากมันไปดาวอังคารหมดแล้วดังนั้นการที่คุณจะเสนอ
ครับ
proposal project หนึ่งว่าผมอยากทำวิจัยเรื่องดาวศุกร์มันก็เลยน้อย แต่โชคดีที่ช่วงที่ผ่านมากระแสดาวศุกร์มันกระเตื้องขึ้นมา
อือหือ
พอจะจำได้ใช่ไหมอย่างเช่นกระแสตอน
อ่า
Parker Solar Probe บินโฉบผ่านแล้วทีนี้ถ่ายภาพดาวศุกร์ได้เห็นพื้นผิว
อาบินชบดาวศุกร์ อ๋อ
อ่า
อืมก็ใช่
ใช่เราก็เห็นพื้นผิวของมันแล้วเอ้ยมันน่าสนใจมากเลยนะในการแบบว่าเห็นอุณหภูมิพื้นผิวที่มันแตกต่างกันอะไรอย่างนี้ หรือตอนฟอสฟีนอันนั้นก็เป็นตัวจุดกระแสหลักเลยแหละที่บอกว่าเอ้ย น่าสนใจนะดาวศุกร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนึ่งในนั้นอ่ะคือตัวโครงการที่เอาข้อมูลเก่าๆจากไมเคิลแลนอ่ะสามสิบปีอ่ะมานั่งวิเคราะห์ว่าโครงสร้างพื้นผิวเป็นยังไงหนึ่งในโครงสร้างพื้นผิวที่แปลกประหลาดอยู่โครงสร้างหนึ่งเราเรียกว่าโคโรนา
อือหือ
มันจะไม่ใช่เป็นโคโรนาเหมือนกับโคโรนาดวงอาทิตย์นะอันนั้นไม่ใช่ตอนแรกผมก็คิดว่าโคโรนาดวงอาทิตย์เหรอไม่ใช่มันคือโคโรนามันคือหลุมขนาดใหญ่ครับคุณเติ้ล
โคโรนาดวงอาทิตย์เออ อ่า
ใหญ่มากคือ ใหญ่พอที่อินซามองเห็น มันมีตั้งแต่ขนาดแบบหลักสิบกิโลไปถึงหลัก สองพัน กิโลเมตรจากภาพถ่ายที่ออกมามันจะเป็นเหมือนเป็นวงแหวนบางอย่างที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวของดาวศุกร์
เข้าใจละ
เราเชื่อว่าโคโรนาเนี่ยเกิดจากพลูมบางอย่างที่อยู่ข้างใต้นั้นนะมันดันขึ้นมามันดันยกพื้นผิวขึ้นมาแต่พอมันเย็นตัวลงมันก็ทรุดตัวลงกลับลงไป
อือหือ
แบบนี้ซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่มันโผล่ขึ้นมาบนดาวศุกร์ได้แปลว่าโลกในอดีตก็ควรจะเป็นแบบนี้ แต่ทำไมเราไม่เจอโคโรนาบนโลกเลยโครงสร้างแบบนี้ไม่เจอบนโลก
ครับ เออน่าสนใจ
เหตุผลเพราะว่าเรามีธรณีแปรสันฐานคุณ
อ๋อ
เรามีธรณีแปรสันฐานคือเปลือกโลกเราขยับตัวมันชนกันมันงัดกันแล้วมันก็กลืนลงไปในแมนเทิล
ครับ
นึกออกใช่ไหมแล้วเราก็ยังมีน้ำลมลมน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่มันคอยพัดให้โครงสร้างหน้าต่างเปลี่ยนไปแล้วเราก็มีสิ่งมีชีวิตด้วยที่มันทำให้ตัวรูปร่างของพื้นผิวอะ
ครับ
เปลี่ยนไป
<laughs> เข้าใจแล้วมันมีมนุษย์ที่แบบไปสร้างเขื่อน ขวางทางน้ำ
โอเคมันก็ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันคือตัวที่
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
กัดกัดเซาะตัวพื้นผิวเดิมให้มันหายไปดีมากอ่าโอเค
อ่าเข้าใจแล้ว ไอ้สิ่งมีชีวิตที่ว่าเนี่ยมันก็คือของเล็กๆแต่ว่าค่อยๆ
ค่ ค่อยๆ
ค่อยๆทำ
อย่าลืมว่าโลกอยู่มา สี่พันหกร้อย ล้านปี
จริง
มันหายไปหมดแล้วล่ะในช่วง สี่พัน ล้านปีที่ผ่านมาผมพูดอย่างนี้ดีกว่าดังนั้นเราจะไม่เห็นโคโรนาบนโลกเลยแต่เราเชื่อนะว่าโคโรนาเป็นโครงสร้างภูมิประเทศแรกบนโลก
จริงจริงจริง ครับ โอ
ที่เกิดขึ้นเราเชื่อว่าภูเขาไฟในยุคแรกอาจจะไม่ได้ปะทุขึ้นมาแต่อาจจะแบบภูมิขึ้นมาเป็นแบบเหมือนโคโรนาแล้วก็สร้าง
้ ว้าว
โครงสร้างแปลกประหลาดขึ้นมาเป็นเหมือนภูมิประเทศที่มันลอยขึ้นมาแบบนี้
พวกภาพโลกในแบบยุคอดีตในตามสารคดีที่เราดูมันถึงได้ดูแปลกๆดูแบบดูไม่เหมือนกับโลกที่เรารู้จักกันอ๋อ
ใช่ ใช่ถูกต้องก็ก็เพราะว่าโครงสร้างหน้าตาเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจนกระทั่งเรามีน้ำเมื่อเรามีน้ำเกิดขึ้นมามันทำให้ภูมิพวกนี้มันเกิดขึ้น
อืม อ่า ครับ
หรือเกิดอุกกาบาตชน
ครับ
แล้วตัวแผ่นพวกนี้มันก็เลยเกิดการเย็นตัวที่ไม่เท่ากัน
ครับ
ทำให้เราเกิดสิ่งที่เรียกว่าแผ่นเปลือกโลกขึ้นมา
อ่า
และหลังจากนั้นไอ้การเกิดภูมิการเกิดโครงสร้างอย่างนั้นก็เลยหายไปเพราะว่ามันมีการขยับของแผ่นเปลือกโลกแทนนั่นทำให้เราบอกว่าเราไม่มีโคโรนาบนโลก
โอ้ ว้าว
โอเคกลับมาที่ดาวศุกร์เนื่องจากดาวศุกร์เราบอกว่ามันไม่มีน้ำผมอาจจะพูดแบบนี้ว่าอาจจะเย็นตัวพร้อมๆกันดังนั้นเปลือกมันจะแข็งหมดเลยมันจะไม่เหมือนโลกที่แบบเปลือกตรงนี้อ่อนกว่านิดนึงแล้วมันก็ชนแล้วเคลื่อนแล้วก็โดนงัดลงไปแต่เปลือกทั้งหมดมันเย็นพร้อมกันหมดแข็งเหมือนกันหมดการที่แมกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะโผล่ขึ้นมาได้อะมันเลยยากมันก็เลยดันตัวขึ้นมาในบางพื้นผิวที่มันอาจจะอ่อนตัวกว่าหรือว่าตัวพลูมันอยากไปโผล่ตรงนั้นอ่ะผมพูดอย่างนั้นแล้วกันอาจจะอยากไปโผล่ตรงนั้นก็เลยเกิดเป็นโครงสร้างเรียกว่าโคโรนาขึ้นมามันก็เหมือนโดนดันมาอึกอึกอึกมันก็เป็นเหมือนภูเขานูนต่ำขึ้นมาสักพักความร้อนลดลงมันก็ค่อยๆทรุดตัวลงไปกลายเป็นหลุมที่เรียกว่าโคโรนา
ครับ อืมอืมอืม อื
อ่ะฮะ
ม
แต่ทีเนี้ยนักวิทยาศาสตร์สงสัยมานานมากเลยว่าทำไมถึงเกิดโคโรนาแปลว่าข้างในตัวดาวศุกร์ควรจะร้อนอยู่อันดับที่สองแปลว่าการที่มันร้อนอยู่หรือมันเกิดโครงสร้างกิจกรรมบนพื้นผิวได้
อืมฮึ
แปลว่าต้องมีการรีไซเคิลของตัวเปลือกดาว
อ๋อ
ทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นเพราะเหตุผลหลักคือเราพบว่ามันมีภูเขาไฟระเบิดเนี่ยแหละ
อ่า
ภูเขาไฟระเบิดแปลว่ามันต้องมีการสร้างตัวใหม่
ของจากข้างใต้อ่ะ
ของจากข้างใต้ขึ้นมาใหม่
เข้ามาอยู่ข้างบน
อืมแล้วแปลว่าของจากข้างบนก็ควรลงไปข้างล่าง
ลงไปอยู่ข้างใต้อ่า
เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นมา
ใช่
ถูกต้องไหมเหมือนแบบว่าคุณปล่อยออกมาอย่างเดียวอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกถูกปะล่ะมันต้องมีการรีไซเคิลด้วยถูกปะล่ะดังนั้นเราก็เลยสงสัยว่าทำไมดาวศุกร์ถึงสามารถมีภูเขาไฟระเบิดได้ก็ต้องหมายว่ามีการรีไซเคิล
เออเป็นไปไม่ได้ <laughs> ใช่ อ
อืมื
ม
โดยงานวิจัยเร็วๆนี้มันออกมาสองตัวพร้อมกันเลยในสัปดาห์แบบเรียกกันผมพูดอย่างนี้แล้วกันตัวแรกบอกว่าจริงๆแล้วดาวศุกร์มีกระบวนการในการรีไซเคิลเปลือกดาวที่ไม่เหมือนกับโลก
ครับ อืม
โลกของเราการรีไซเคิลคือการที่มันงัดกันอย่างที่ผมพูดไปแต่อันนี้เขาบอกว่า
อืม
ชั้นที่อยู่ลึกลงไปมากที่สุดอ่ะจะค่อยๆหลุดล่อนออกไปจากตัวเปลือกดาวแต่คำถามคือแล้วอะไรทำให้มันหลุด
เออนั่นสิ
คือเราบอกว่าโอเคความหนาเท่านี้อย่างที่คุณเขียนใน Spaceth ว่าความหนาบอกว่าเปลือกดาวน่าจะหนาประมาณอ่าหกสิบกิโลเมตรสี่สิบกิโลเมตรยี่สิบกิโลเมตรหรือหกสิบห้ากิโลเมตร
ใช่
ทั้งหมดเกิดขึ้นได้แต่คำถามคืออะไรทำให้มันหลุดนักวิทยาศาสตร์ดาวศุกร์เลยบอกว่าเป็นไปได้มากๆที่โคโรนาเนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้มันหลุดมันจะทำให้เปลือกอะมันค่อยๆบางลง
อือหือ
ซึ่งการที่มันบางลงแปลว่าเปลือกบางส่วนมันก็ต้องไหลไปเหมือนโดนซุดไปด้านข้าง
อ่า
นึกออกใช่ไหมครับมันก็ขยายตัวเหมือนโลกเราที่แบบบางส่วนพอมันขยายขึ้นบางส่วนก็ต้อง เลื่อน ออกไปด้านข้างบางทีเนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนที่หลุดลงไปข้างใต้เหมือนหลุดออกไปจากตัวเปลือกอย่างนี้ซึ่งเขาได้คาดการณ์การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสี่รูปแบบ
อ๋อ ครับ
แบบนี้
อ๋อ
อ่ะฮะ
ว้าว <laughs> เป็นสิ่งที่เราดูไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นกันบนโลกหรือว่าแบบเออมัน
ใช่เพราะว่าบนโลกเราไม่มีอะไรอย่างนี้ถูกต้องบนโลกไม่มีการเกิดภูมิแบบนี้แต่
ใช่
การที่มันจะมีแมกมาบางอย่างอยากขึ้นมาเป็นภูมิแบบนี้ได้แปลว่าต้องมีการรีไซเคิลเปลือกเงี้ยพูดไปคืออย่างนี้บนโลกคุณรู้ไหมว่าทำไมภูเขาไฟถึงระเบิด ในบางที่ แบบเป็นจุดที่แบบว่าโอเคต้องมีภูเขาไฟแน่ๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นฟูจิอย่างเงี้ย
เออหาทำไมฮะ
ผม <laughs> ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วผมก็
เออ
ได้ไปดูมาหนึ่งคือคือที่ญี่ปุ่นเขาทำพิพิธภัณฑ์เรื่องฟูจิดีมากเขาบอกว่าจริงๆแล้วฟูจิเป็นจุดที่ perfect มากเพราะว่าเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกสามตัวมันมาชนกันถูกปะ
อ๋อ
แต่แผ่นเปลือกโลกสามตัวชนกันไม่ได้แปลว่าจะเกิดภูเขาไฟ
จะเกิดภูเขาไฟได้เออ
สิ่งที่จะทำให้เกิดภูเขาไฟคือการที่น้ำที่อยู่ด้านบนอ่ะมันถูกแทรกลงไปข้างใต้ นึกออกใช่ไหม
ว่าแล้วว่าแล้วใช่
น้ำที่อยู่พอมันโดนแทรกลงไปข้างใต้มันโดนความร้อนที่สูงมากมันเลยกลายสภาพเป็นพลาสมา
เออ
แล้วมันก็ลอยตัวหนีขึ้นมาด้านบน ซึ่งเป็นจุดตำแหน่งที่เกิดฟูจิพอดี
เกิดเป็นปล่องเออพอดี
เออดังนั้น
อ่า
จากใต้โลกที่มันขึ้นมาได้ก็เพราะว่าต้องมีน้ำมีอะไรบางอย่างที่มันไม่
อะไรบางอย่างที่เออ
homogeneous กับตัว mantle
ใช่ อ่า
ก็เช่นน้ำ หรือสารที่มันอาจต้องทำให้เกิดความหนาแน่นน้อยกว่า
และ เออความหนาแน่นน้อยกว่า
ถูกต้องดังนั้นดาวศุกร์ก็ต้องเหมือนกัน
อ๋อ
การเกิดขึ้นของภูมิพวกนี้แปลว่าต้องมีการที่เปลือกด้านในอ่ะที่มันมี
เข้าใจละ เออเออ
ทำให้เกิดความหนาแน่นที่ต่างกันอ่ะมันลงไปข้างใต้
เฮ้ยทำไมอธิบายดีจังเลยเห็นภาพ
<laughs>
<laughs> เออเออโอเคเข้าใจละ
อ่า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 คือความหนาแน่นมันแตกต่างกันแล้วสุดท้ายมันเลยดันภูมิขึ้นมาข้างบนภูเขาไฟที่จะระเบิดก็ควรจะเกิดจากจากแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากแบบว่าความร้อนมันอยาก
ครับ
คือเรียกว่าอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆจะแทรกตัวขึ้นมา แบบนั้น
มันก็มีมันก็มีเหตุการณ์แบบนั้นแต่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเยอะขนาดนี้เพราะว่าเราพบว่าแค่พื้นที่ที่เป็นโคโรนาบนดาวศุกร์อย่างเดียวนะ
อ่าอ่า ครับ
พบประมาณสองร้อยกว่าแห่งอะ
ครับว้าว
ยังไม่รวมภูเขาไฟหรือภูเขาที่เกิดขึ้นบนดาวศุกร์อีกนะ
อ่าอ่า โอโอเค
อืมคุณไปดูในหน้าวิกิพีเดียได้เลยคุณไถไอ้คำว่าโคโรนา
ครับ
ไถแบบเป็นนาทีอะ
เออดีดีดี
เออ
ครับ
ประมาณนี้นี่คือเหตุผลว่า เออ ในที่สุดเราก็ค้นพบอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือกระบวนการธรณีแปรสันฐานบนดาวศุกร์แล้ว
อืม
ว่ามีความเป็นไปได้สูงนะ ที่ตัวโคโรนาเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการรีไซเคิลของเปลือกดาว โดยเขาบอกว่าในงานวิจัยเนี้ยเขาได้ใช้โคโรนาทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ตำแหน่งบนพื้นผิวของตัวดาวศุกร์อะแยกออกมาพบว่ามีโคโรนาทั้งหมด ห้าสิบสอง ตำแหน่งที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการรีไซเคิลเปลือกดาวอยู่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราในที่สุดเราก็รู้เรื่องนี้ เพราะว่าสุดท้ายเราสามารถเอามาอธิบายกระบวนการที่เกิดขึ้นบนพื้นโลกได้ว่าพื้นโลกในอดีตหน้าตาควรจะเป็นยังไงแล้วมันสามารถอาจจะไปอธิบายดาวพุธดาวอังคารหรือดวงจันทร์ดวงอื่น
ครับ อ่า หรือดวงจันทร์อย่างไอโอ อะไรพวกนี้แล้วเราต้องการจะศึกษามัน
ใช่
แต่ยังไม่มีโมเดลที่
รวมได้ด้วย อธิบายได้ว่าทำไมเป็นแบบนั้น
ที่อธิบาย คือคือไอ้ไม่มีโมเดลในเรื่องหนึ่งไม่มี
ซึ่ง
Data นี่ก็เรื่องหนึ่งคือคือดาวศุกร์ต้องบอกว่าโชคดีที่มันมี
อืม
Data จากแมกเจเลน
อันนี้อีกอันหนึ่งที่ผมไป search หาเร็วๆ คือเราพบว่าเรามีโครงสร้างหน้าตาเหมือนโคโรนาอีกที่หนึ่ง คือที่ดวงจันทร์ชื่อมิรันดา
โอ้
เป็นบริวารของดาวยูเรนัส
ยูเรนัส
<laughs> แสดงว่า
ว้าว
เทหวัตถุอื่นนะ
อืม
ก็น่าจะมีกระบวนการคล้ายๆกับโลกเนี่ยแหละ
คำถามก็คือเรามองว่าโอเคผมจะไม่ได้บอกว่ามันเป็น isolate system หรือว่ามันใช้กฎฟิสิกส์คนละชุดกันนะแต่เราจะนับว่ามันคือ principle ใหม่ของการศึกษาธรณีวิทยาของดาวดวงอื่นไหมหรือว่าเราจะพยายามอธิบายมันด้วยกฎบนโลกนั่นแหละแต่เหมือนกับความรู้ด้านกฎบนโลกเราก็จะเพิ่มพูนขึ้นหรือมันมีปรากฏการณ์อะไรบางอย่างบนโลกที่เรายังไม่รู้อีกหรือเปล่า
ผมเชื่อว่ามีปรากฏการณ์หลายๆอย่างบนโลกที่เราไม่รู้อย่างแรกก่อนดีกว่า
อืมดังนั้นเราก็ก็ควรมองว่ามันมันคือคือ principle ของการศึกษา planetary science ใดๆ
อืม
คือเราจะไม่คือเราจะไม่ใช้คำว่า earth science เพราะว่า earth science มันคือแบบเราจะมองโลก
อืม
เป็นโลก
อืม
เราจะแบบอ่ะก็มันก็จะประมาณเนี้ยโลกก็เกิดมาเท่านี้ก็รู้ประมาณนี้แต่พอเรามองว่ามันเป็น
อืม
planetary science เราจะแบบผมนึกถึงเกม Universe Sandbox เลยที่เราสามารถปรับลาก
อืม
จะเอาก๊าซอะไรเท่าไหร่จะเอาความหนาแน่นเท่าไหร่จะเอาอากาศมีอะไรบ้างแล้วคือมันสามารถสร้างดาวที่มีความแตกต่างกันเกิด combination เป็นแบบเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ
อืม ผมคิดอย่างนี้ คือคุณคุณน่าจะเป็นแบบเคยฟังพวกปรัชญาพวกนี้บอกว่า ถ้าเราอยากจะรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นเราควรเดินทาง
ใช่
การเดินทางทำให้เราพบคนอื่นแล้วเรารู้จักตัวเองได้ดีมากขึ้น เราจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอารมณ์ตอนนี้มันคือการโกรธการรักกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เหมือนกัน เรา
ถ้าเราอยากศึกษาโลกมากขึ้นก็ต้องศึกษาดาวดวงอื่น
ศึกษาใช่ ถูกต้องเราอยากศึกษาโลกมากขึ้นเราควรศึกษาจากดาวดวงอื่น เพราะอะไร เพราะว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงธรณีแปรสันฐานที่เยอะมากที่สุด มากๆ มันเปลี่ยนตั้งแต่แบบลมฟ้าอากาศสิ่งมีชีวิต
อ๋อใช่
จนกระทั่งการแบบว่าการงัดกันของแผ่นเปลือกโลกไอ้ทั้งหมดนี่มันทำลายแบบว่าสิ่งที่เราควรจะศึกษาได้ไปหมดแล้ว
อ๋อ เอ้ยพอพูดอย่างนี้ชัดเจนเลยว่าเราอยู่ใน system ที่มันซับซ้อนมากจนเรา เราไม่ได้ track back ไปถึง principle การสังเกตว่าโลกของเรามันเกิดขึ้นยังไงการอธิบายว่าโลกของเรามันทำงานยังไงอ่ะก็เลยไม่สามารถทำได้บนโลก
อืม
เลยต้องไปใช้ดาวดวงอื่นหรือแม้กระทั่งระบบสุริยะโอเคผมเข้าใจแล้วแม้กระทั่งระบบสุริยะที่เราชอบไปบอกว่าเราอยากรู้ว่าระบบสุริยะถือกำเนิดยังไงแต่แทนที่คุณจะไปศึกษาดวงอาทิตย์คุณไปศึกษาแบบ
อืม
ไซคีอุกกาบาตศึกษาพวกดาวลากลางคุณไปศึกษาดาวพฤหัสแล้วก็บอกว่าดาวพฤหัสคือกุญแจในการไขปัญหาว่าระบบสุริยะและโลกเกิดขึ้นได้ยังไงเออมันคือเรื่องนี้
อืม ถูกต้อง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องไปศึกษาข้างนอก ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่เราเชื่อว่าหน้าตาเหมือนโลกที่สุดละ ขนาดเท่าโลก คาร์บอนเท่าโลก ทุกอย่างเท่ากับโลกหมดเลย
อืม
แต่การเปลี่ยนแปลงของเขา มัน มันทำให้เราศึกษายาก การเปลี่ยนแปลงเมื่อประมาณ สี่พัน กว่าล้านปีที่แล้ว มันทำให้การศึกษาดาวเคราะห์มันยากมากเลยอะ
ครับอ๋อ
แต่มันยังคงสภาพหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจ โคโรนาก็ยังเป็นหนึ่งในโครงสร้าง บนเปลือกดาวที่น่าสนใจและน่าจะคงสภาพคล้ายกับโครงสร้างที่เคยเกิดขึ้นบนโลกเมื่อ สี่พัน กว่าล้านปีที่แล้ว นั่นคือสิ่งที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากศึกษาดาวศุกร์ เราอยากศึกษาดาวอังคาร แต่ดาวศุกร์เนี่ยอยากศึกษาจริงๆ เพราะว่าเหตุผลคือเขาหน้าตาเหมือนโลก ดาวอังคารเขาไม่ได้หน้าตาเหมือนโลกอย่างที่เรารู้กันเนาะ
อืม
เขาเขามีเหล็กเยอะ เขามีนู่นมีนี่ เขามีโครงสร้าง formation ที่ไม่ได้เหมือนโลก ขนาดนั้น เขาเล็กกว่าโลก ดังนั้นแปลว่า ปัจจัยหลาย ๆ อย่างอาจจะไม่เหมือนโลก แต่ดาวศุกร์เนี่ย ควรจะ มี formation ที่คล้ายกับโลกที่สุดละ เราน่าจะลง deep ศึกษาได้อีกเยอะ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องฝากความหวังไปให้โครงการใหม่ๆ
อ่า
ที่จะไปศึกษาดาวศุกร์ต่อ
เตรียมปิดได้สวยนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ เราต้องฝากความหวังไปที่กับโครงการต่อจากนี้ เช่นตัว Veritas
ครับ
อ่ะ ที่เป็นตัวยาน orbit ที่มันโคจรรอบ
ครับ
ตัวดาวศุกร์ซึ่งรอบนี้เราก็จะติด
ดาวศุกร์
InSAR ไปเหมือนเดิมแหละ
อือหือ
พร้อมกับตัว gravitational anomaly
อืม
อ่า เราจะศึกษา gravitational anomaly ผ่านตัว Veritas
ครับ
ซึ่งเมื่อเราศึกษา gravitational anomaly แปลว่าเราจะรู้โครงสร้างของดาวศุกร์มากยิ่งขึ้น เราจะรู้ว่าตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ ตรงนี้โคโรนาน่าจะมีเกี่ยวข้องกับที่เกิดขึ้นจากภูมิ
ครับ อืม
อ่า อันนี้อาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นจากภูมิก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นหลุมอุกกาบาต เราสามารถ
อือหือ
รู้โครงสร้างของมันได้ดีมากขึ้นผ่านตัว gravitational anomaly แปลว่าเราก็จะมองเห็นสิ่งที่น่าสนใจข้างใต้นั้นได้มากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องไปลงจอดบนนั้น เพราะวันนี้เรายังหาวิธีลงจอดไม่ได้
ใช่ ครับ
นะครับ
อืม
ดาวินชีก็ลงไปเหมือนกัน แต่รอบนี้เราจะมี เราจะไม่ได้ลงไปเพียวๆเหมือนตอนสมัยตัว Pioneer Multiprobe แล้วที่แบบว่าเราลงไปแล้วเราก็
<laughs> เออ
แค่ดูแก๊สดูนู่นดูนี่นั้น ตอนนั้น Pioneer Venus Multiprobe มันออกแบบมาเพื่อเช็คว่าข้อมูลที่ได้จากเวเนราตรงหรือเปล่า
อืม
เพราะมีแค่นั้นเลย ไม่ได้มี point อื่น คือแค่อยากรู้ว่าข้อมูลที่ได้จากเวเนร่าตรงไหมแต่ตัวดาวินชีเนี่ยมันไม่ได้ออก <laughs> ไม่ใช่งานนั้นและไม่ใช่งานแบบสมัยตอนแบบสงครามเย็นอีกต่อไปละ
อืมอืม
มันเป็นงานที่ลงไปเพื่อดูจริงๆว่าชั้นบรรยากาศหน้าตาเป็นยังไง มีโครงสร้างแบบไหน แล้วถ้าชั้นบรรยากาศหน้าตาเป็นอย่างนี้ มันมีฝนตกลงไปถึงพื้นดาวหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีฝนตกลงไปถึงพื้นดาวแปลว่ามีน้ำอยู่ แปลว่าก็จะ make sense อีกอย่างหนึ่งว่า การที่เปลือกมันรีไซเคิลมันเอาน้ำลงไปด้วย และการเอาน้ำลงไปด้วยก็แปลว่านั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงมีภูเขาไฟเกิดขึ้นอ่ะ
ผมขำบทความตัวเองที่ผมเขียนลงท้ายลงท้ายบอกบอกบทความตอนปี
อีกแล้วเหรอ
สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่ประกาศเรื่องดาวินชีกับวาริทัสผมบอกว่าสองภารกิจนี้พ่อคาวคงภูมิใจ
<laughs> โอเคครับ
จริงๆต้องบอกว่าคาร์ลเซแกนเป็นคนที่แบบ อินดาวศุกร์มากเขาไม่ได้พูดหรอกแต่ผมสังเกตว่าเขาชอบดาวศุกร์มากกว่าดาวอังคารสิ เขาชอบแบบ แบบบอกว่าตรรกะในการสำรวจดาวศุกร์ของเรามันผิดมากเลยมันแย่มากเลยซึ่งที่พูดมาก็คือแบบที่คุณอิงพูดอะว่าเราเรากำลังใช้วิธีการ ของโลกอะไปมองมัน
ใช่
เออ
เราไม่ควรใช้วิธีการของโลกไปมอง
ใช่
ไปหยิบไปมองบอกว่าดาวดวงนู้นดวงนี้เขาเป็นแบบนั้นนะ
ครับอ่ะกับอีกภารกิจหนึ่งใช่ไหมอันนี้ของ
ครับ
อี เอส เอ บ้าง Envision
อืม Envision
อืม
จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะยานที่ไปโคจรรอบดาวศุกร์ มันน้อยมากเลยนะ
จริง
เอ่ออย่างเช่น อาคาสุกิ
อ่า
ของของของแจ็กซ่า
ครับหรือว่าของ อี เอส เอ จริงๆก็มี Venus Express
ใช่ Venus Express ก็มีชื่ออะไรอีกนะ แมกเจลลัน
Magellan
ไพโอเนียวีนัสโพ
ใช่ไหมจะจะนึกนึกชื่อไม่ออก
ก็มีแค่นั้นนะมีแค่มันมันน้อยมากอะมันน้อยมาก
นึกชื่อไม่ออกไม่เหมือนดาวอังคารโอ้โหดาวอังคารคุณพูดชื่อไปดิ
ดาวอังคาร เอาแค่ตอนนี้ไม่กี่ดวงอะ
โอ้ผมว่า เยอะอะ ไม่ไม่ไม่นับแล้วกันเยอะ
<laughs> อ่าใช่ถูกต้องตอนนี้ไม่มีสักดวงที่โคจรรอบดาวศุกร์เลย
เดี๋ยวนับชื่อเออ ครับโอ้เป็นดาวที่เงาเงา
ดังนั้น เป็นดาวที่เหงาๆและความ
ทั้งที่อยู่ใกล้โลกที่สุด
ทุกข์
ถูกบอกว่าเป็นฝาแฝดของโลกถูกบอกว่าเหมือนโลกขนาดใกล้เคียงกับโลก
อืม น่าศึกษาเหลือเกินไม่มีใครสนใจไปดาวอังคารหมด
ไม่สนใจ ไปดาวอังคารกันหมด ครับ
ดาวอังคารมันง่ายกว่ามันโจทย์ที่ง่ายกว่าที่ผมพูดไป
จริง
ไม่งั้นนาซาไม่ไปลงทุนกับไวกิ้งหรอก
อ่าไวกิ้งหรือแบบตระกูล flagship ทั้งหลายไปลงดาวอังคารเยอะมากมา Sample Return อย่างเงี้ยทำไมคุณไม่ทำ Venus Sample Return บ้างอะ
จะทำยังไง
<laughs> จะทำยังไงเออจะทำยังไงผมว่าต้องเอาบอลลูนให้มันลอยๆขึ้นมาแล้วก็ติดจรวด
<laughs> ก็ make sense <laughs> ก็ make sense ก็ make sense
ครับก็เป็นเป็นตอนที่พูดถึงเรื่องดาวศุกร์แล้วกันคือคือผมจะบอกว่าเราอะต่อให้บอกว่า Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวคือเราตอนแรกพยายามจะเล่าเรียงดาวพุธดาวศุกร์โลกไปไปมาๆมันเริ่มไม่เรียงละมันเริ่มแบบอยากไปพูดเรื่องนู้นอยากไปพูดเรื่องนี้แต่แต่ดาวศุกร์ก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่ถูกหยิบขึ้นมาพูดบ่อยในรายการเราตั้งแต่แบบตั้งแต่ตอนคุณน้ำหวานตั้งแต่มาตอนคุณปั๊บอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเป็นดาวที่เราเชียร์นะว่ามันเป็น underdog แห่งวงการ planetary จริงๆเราชอบไปโฟกัสดาวอังคารกันสุดท้ายที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือในเรื่องของคำนี้นี่แหละคำว่า
อืม
planetary science คือเมื่อกี้ย้อนไปพูดถึงเรื่องคาร์ลเซแกนคือคาร์ลเซแกน ผมต้องบอกว่าน่าจะเป็นคนแรกๆอะที่ bring up หรือว่าจุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาว่าการศึกษาดาวต่างๆในระบบสุริยะมันไม่ใช่แค่ไปดูว่ามันคือก้อนหิน คือห้ามมองว่ามันเป็นก้อนหิน แม้มันจะเป็นก้อนหิน แต่มันมีเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้เป็นก้อนหินหน้าตาแบบนั้น ดังนั้นณทุกวันนี้เรากำลังจะมีความรู้ด้าน planetary science ที่มันใหญ่กว่าคนใน generation ถัดไปมาก ผมตื่นเต้นมากเลยนะ กับ Europa Clipper เพราะเราจะได้รู้สักทีว่า Europa มันทำงานยังไง
อืม
ระบบมหาสมุทรของดาว หรือแม้กระทั่ง Enceladus ตอนที่มีข่าวประกาศมาว่ามันมีน้ำพุ่งออกมาจากดาวพุ่งสูงไปถึงอวกาศเลย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ คือถ้ามันถ้ามันเกิดขึ้นบนโลกอะแล้วมันเกิดขึ้นมาเป็นแสนเป็นล้านปีแล้วอะเราจะไม่ว้าว มันเหมือนแบบถ้าสมมติเราเอามนุษย์ดาวอังคารมา แล้วมนุษย์ดาวอังคารมาเจอแบบฝนตกแบบบนโลกอะ
โอ้โห
เจอหิมะตก โอ้นี่มันหิมะตกโอ้ยเราสามารถ build snowman ได้ด้วย หรือฝนตกฮะ น้ำมันท่วมได้ด้วยเหรอ ดาวอังคารนี่แบบไม่มีน้ำเลยนะ แบบโอ้นี่คือน้ำท่วมฮะ คุณต้องพายเรือเวลาหน้าฝนเหรออะไรอย่างเงี้ย คือคือเราสึกว่าถ้ามีมนุษย์ต่างดาวมาเจอดาวที่มันแปลกอะโลกที่เรามองว่ามันปกติแล้วไปมองดาวอื่นว่าแปลกอะ
ถูก
เหมือนกัน
ใช่
ตรรกะเดียวกัน
ตะกาเดียวกัน
ดังนั้น planetary science มันคือสิ่งที่เปิดโลกเราว่าเราไม่ได้แค่เป็น citizen of earth เราไม่ได้เป็นแค่แบบคนที่อาศัยอยู่บนโลกแล้ว แต่เรากำลังมองว่าบ้านของเราอะคือจักรวาล อาจจะแค่ระบบสุริยะนี้ หรืออาจจะแค่ดาวอังคารไกลๆ ดาวศุกร์ หรือถ้าเก่งหน่อยก็ไป Enceladus ไป Europa
อืม
แรงไม่นับรวมถึง exoplanet ที่เราเริ่มมีข้อมูลใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ กล้องเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เจมส์เว็บเริ่มแบบจับนู่นจับนี่ได้ สังเกตถ่ายภาพอะไรได้ มันมันกำลังบ่งบอกว่าเรากำลังพยายามทำความเข้าใจบ้านหลังอื่น เพื่อที่วันหนึ่งอาจจะได้ไปเยี่ยมเยือนหรืออาจจะไปอยู่
อืม
แต่สุดท้ายเมื่อเรามองโลกกลับมา มันไม่ใช่ว่ามันทำให้เราจะทิ้งโลกไปหรือว่ามองว่าโลกน่าเบื่อหรือการศึกษาดาวดวงอื่นมันมันมันสนุกกว่าอุ้ยเอนเซเลดัสมีแบบน้ำพุด้วย หรือแบบดาวศุกร์มีแบบโคโรนามีแบบอะไรก็ไม่รู้ด้วย
อืม
แต่มันคือการบอกว่าโลกของเราอะหรือบ้านของเราอะมันดีแค่ไหนที่ทำให้ชีวิตอะเกิดขึ้นมาได้
อืม
แล้วมันเป็นความพอดีที่ที่ทำให้เราได้ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วก็ตั้งต้นในการไปศึกษาบ้านหลังอื่นที่ภายใต้ความสวยงามความมหัศจรรย์ที่อาจจะทำให้เราลุ่มหลงกับมันไปเพียงแค่ชั่วคราวว่าจริงๆแล้วอะเรายังมีดาวเคราะห์ที่เป็นบ้าน และเป็นจุดกำเนิดให้เราอยู่
อ๋อโอเค โอ้
นี่แหละครับ
<laughs> ดีครับดีดีมากเลย
เป็นเป็นเป็นปรัชญาที่เรารู้สึกว่าเวลาเวลาคุยกันเรื่องอวกาศมันจะได้อะไรแบบนี้เนาะ
อืม
นะครับก็ เป็นตอนที่คุณอิงเล่าดาวศุกร์ให้เราฟังกันอีกมุมหนึ่งในมุมของธรณีวิทยาบ้างหลังจากที่ก่อนนี้เราคุยกันเรื่องของแบบความหนาแน่นของดาวอะไรกันซะเยอะ
เฮ้ย ไม่เอาธรณีสิ <laughs> โอเค แซวเฉยๆแซวเฉยๆอ่ะ
จี โอ ไม่ได้ จี โอ ดาวศุกร์ จี โอ ดาวศุกร์ไม่ใช่มันคำมันซ้อนมากเลยอะ จี โอ ดาวศุกร์นะเอาเป็นว่า planetary science ละกันไม่ว่าจะดาวดวงใดก็ตามนะครับก็ในตอนหน้าเราจะเอาเรื่องราวการค้นพบทางวิทยาศาสตร์แบบไหนมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางรายการ
อ่ะโอเค
Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวนะครับบนช่องทางของ Thai PBS Podcast นะครับแล้วก็บนเว็บไซต์ thaipbspodcast ดอท คอม และ YouTube ThaiPBS Podcast นะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมเติ้ลณัฐนนท์ดวงสูงเนินครับ
ผมอิงเจอศิลป์อัศวกุลครับ
ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ